สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟเลิฟ ทาโร่ นะคะ วันนี้มาดูพลังงานความรักของพวกคุณกันนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานความรักของพวกคุณเป็นแบบไหนกันบ้าง พลังงานความรักของพวกคุณเป็นแบบไหนกันบ้างคะพลังงานของคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ แม่หมอมองว่า เอ่อ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของความรักที่ เอ่อ แม่หมอจะพูดยังไงดีอะ คุณอะเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านความรักมาก่อน แล้วก็เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอแบบ เอ่อ คนนู้นคนนี้อะไรที่เขาไม่โอเคอะ แต่คุณก็ผ่านมาได้ จนวันนี้คุณเจอใครสักคนหนึ่งอยู่ เอ่อ มีใจให้กับเขา เขาก็มีใจให้กับคุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคน คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนน่ะ คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน อาจจะเป็นที่ทำงานเดิม หรือจะเป็นใครก็ได้อะ ที่เขาเคยรู้จักคุณมาก่อน หรือเพื่อนที่โรงเรียนเก่าใดๆก็ได้อะ คุณ เอ่อ เหมือนเปิดใจยอมรับ แล้วก็พูดคุย แล้วก็มีความรู้สึกดีๆ เหมือนสอนรักปักอกปักใจพวกคุณสองคนน่ะ อีกครั้งหนึ่งทำให้คุณรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ว่า เฮ้ย เพื่อนกันน่ะจะรักกันได้เหรอ ประมาณนี้นะ เพื่อนกันน่ะจะรักกันได้เหรอ แล้วการที่คุณเจอกันเนี่ยมัน คุณสังเกตไหมว่าตัวคุณน่ะผ่านประสบการณ์อย่างที่แม่หมอบอกไปใช่ไหม ผ่านความรัก toxic ผ่านการจบการเลิกลาอะไรกันไปแล้วเนี่ย แล้วพอคุณ คุณจบคุณเลิกลาไปแล้ว คุณโสดเนี่ย คุณก็หันกลับมาดูแลตัวเอง คุณหันกลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง หันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเอง หันกลับมารักตัวเองอ่ะ พอคุณรู้สึกดีกับตัวเองปุ๊บคุณเจอคนคนนี้เลย มันเหมือน มันเหมือนสถานการณ์พาให้คุณมาเจอเขาหรือพลังงานของคุณน่ะดี พอพลังงานดีๆ คุณจะได้เจอคนดีๆ และคนคนนี้ก็เข้ามา ด้วยโอกาส ด้วยจังหวะ ด้วยบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามที่ทำให้คุณได้มาเจอเขา คนนี้เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วแหละ แม่หมอจะยังไม่ฟันธงว่าเขาเป็นใครนะ แต่ที่นอนคืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนสมัยเก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วในตอนนี้ก็เหมือนจะชอบกัน เหมือนจะตกลงปรงใจคบกัน แต่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณออกแนวประมาทนิดหน่อยอ่ะ ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่คุณก็เขาอ่ะ รู้สึกประมาท รู้สึก รู้สึกว่า เออ การที่ใครสักคนจะมาคบกันเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกนะ มันรู้สึกตื่นเต้นนะ มันรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเรารู้จัก ถ้าไม่รู้จักคือมันไม่ ไม่ตื่นเต้นเท่าที่ควร แต่ถ้าคนรู้จักกันแล้วอยู่ดีๆมาชอบกันนะ เฮ้ย จากการที่ว่าเออคุยกันปกติ หรือเคยเห็นเขามีคบกับแฟนคนนั้นเคย เราก็เคยคบกับแฟนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนึงต่างคนต่างโสดอะ แล้วดันมาปิ๊งกันเนี่ยมันน่าตื่นเต้น แม่หมอก็มองว่าเออ พลังงานของคุณมันก็น่าตื่นเต้น มัน มันมีการพัฒนานะ มันจะมีการพัฒนามากขึ้นไปกว่านี้ ทำให้คุณได้ได้เปลี่ยนมุมมอง ทำให้คุณได้ เอ่อ ใช้ชีวิตในรูปแบบที่แปลกใหม่ขึ้นเยอะเลย เรามาดูไพ่เสริมสักนิดนึงนะคะ เก้าถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็ The Fool เก้าถ้วย The Fool แล้วก็สิบเหรียญ สิบเหรียญ The Sun สิบเหรียญ The Sun แล้วก็สามไม้เท้า เก้าถ้วย เก้าถ้วย The Fool แม่หมอว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีเลยอะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่แบบสมหวังอะมันมีความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณสองคน มีอนาคต มีอนาคต คุณกับเขาเหมือนมาสร้างอนาคตร่วมกันแล้วในตอนนี้ มันเป็นความสุข มันเป็นความสบายใจ เหมือนความรักแบบผู้ใหญ่ เหมือนความรักที่แบบว่าเหมือนรอคอยอะ เหมือนรอคอยคนคนนี้แหละ เฮ้ย มันเหมือนเป็นของขวัญเลยแม่หมอว่า เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นพลังงานของ ของคนที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่แม่หมอพูดไปเนี่ย เหมือนคุณได้ของขวัญน่ะ จริงๆแล้วของขวัญมันอยู่ตรงหน้าคุณ เพราะคนคนนี้เคยรู้จักกันมา แต่คุณไม่เคยแกะ คุณไม่เคยแกะของขวัญชิ้นนั้นเลย คุณแม่หมอเปรียบเทียบนะ เหมือนของขวัญเนี่ยอยู่ อยู่ตรงหน้าเราอยู่ตลอด เราเห็นกล่องของขวัญนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือของขวัญ แล้วพอวันนึงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะ ริบบิ้นมันก็ถูกเปิดออก กระดาษกล่องกระดาษมันก็ถูกแกะออก แล้วก็เห็นหัวใจของเขาคนนั้น เนี่ยเป็นประมาณนี้ ของขวัญที่จักรวาลส่งมอบให้กับคุณ นี่คือหัวข้อคลิปที่แม่หมอจะตั้งแล้วกัน ของขวัญที่จักรวาลส่งมอบให้คุณในตอนนี้ก็คือเขาคนนี้แหละนะคะ คือความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แหละ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรอีก สี่เหรียญ Six of Cups อ่ะ เออ จริงๆด้วยเนี่ย Six of Cups เป็นคนเก่า เป็นคนที่คนเคยรู้จักกัน สามถ้วย เป็นเพื่อนเก่า เอาจริงๆ เป็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนเก่าแน่นอน คือเกือบ เกือบร้อย เอา เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เลยอะ แค่นี้อะ พอเป็นพลังงานรวมเนาะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน เป็นเพื่อนเก่า อาจจะอีก ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะ จะเป็นกรณีนั้นก็ได้ ที่แบบเออ หันกลับมาโอเค หันกลับมาคบกัน หันกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ผ่านอะไรกันมาแบบเยอะแยะไปหมดอะ แต่พอวันหนึ่งมันก็ถึงจุดที่แบบเออ คนนี้แหละ เราเลือกแล้ว คนนี้แหละ คือสิ่งที่เราต้องการ คนนี้แหละคือสิ่งที่เหมือนกับมาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะ จากที่เคยเหงา จากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ในตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันถูกเติมเต็ม ทั้งคุณทั้งเขาเลยนะ ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันถูกเติมเต็ม แล้วก็มันสมบูรณ์แบบ แล้วก็มันลงตัวด้วยนะคะ มาดูความในใจของเขากัน ความในใจของเขา The Moon เขาคิดถึงคุณ The Moon แล้วก็เจ็ดเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า สี่ไม้เท้า แล้วก็เด็กถือดาบ ความในใจที่เขามีให้กับคุณ สามเหรียญ เขาคิดถึงคุณนะ เขาจริงๆแล้วเขา เขาลืมคุณไม่ได้จริงๆอะ ทุกวัน ทุกวันเขาคิดถึงคุณ ทุกวันเขารักคุณ ทุกวันเขาหลงเสน่ห์คุณ ถึงแม้ว่าคำว่าคิดถึงเนี่ย ถ้าเป็นบางคนที่แบบใกล้ชิดกันโทรคุยกันทุกวัน ทำไมยังต้องคิดถึงกันอยู่เนี่ย พอหลังจากวางสายเขาก็คิดถึงแล้ว เขาเห็นคุณเขาก็ มีความรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้เข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจเขาได้ขนาดนี้ โดยที่ เขาเรียกว่ามาทำการสั่นสะเทือนให้กับหัวใจเขาอย่างแรง ตัวคุณน่ะสั่นสะเทือนหัวใจเขาอย่างแรง แต่เขาก็ให้เวลาให้ให้ทุกอย่างมันมันเติบโต เขาไม่ใจร้อน เขาไม่ใจร้อนที่จะเร่งรัด หรือไม่ใจร้อนที่จะ ให้ทุกอย่างมันมันดูแบบ รีบรนจนเกินไปในความรักครั้งนี้ คุณสองคนเหมือนใจเย็นในความสัมพันธ์ เขาก็โอเคด้วย เขาพยายามทำทุกอย่าง พยายามทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่ในการค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอ่ะ เขาก็ไม่ใช่ว่าเฉยชา เขาไม่ค่อยว่า ไม่ใช่ว่าเช้าชามเย็นชามอะไรแบบเนี้ย เขาก็มี action เขามี passion กับคุณ เขาก็แบบทำเต็มที่ของเขานั่นแหละ ด้วยเสน่ห์ที่คุณมี ด้วยเสน่ห์ที่เขามีอ่ะ ผสานกัน มันเกิดเป็น มันเกิดเป็นไฟ จะไฟจากกองสองกองอ่ะ มันลามเข้ามาหากัน และในอนาคตข้างหน้าเขาก็อยากที่จะ อยู่กับคุณ อยากจะขอแต่งงาน อยากจะอยู่เป็นคู่กัน อยากจะเป็นแฟนกัน คือลงหลักปักฐานกับคุณเลย ในตอนนี้เขาก็เริ่มมีความคิดแล้วล่ะ ถึงแม้เขายังไม่ได้เอ่ยนะ บางคนอาจจะยังไม่ได้เอ่ย แต่เขาก็เริ่มมีความคิดที่จะมั่นคง สร้างความมั่นคง บางคนอาจจะแบบ เออ คุยกับคุณว่า เออ สร้างบ้านสักหลังหนึ่งไหม หาซื้อบ้านสัก สักหลังหนึ่งไหม สำหรับอนาคตของเราอะไรแบบเนี้ย เขาเริ่มที่จะมองอนาคต เขาเริ่มที่จะวางแผนในเรื่องอนาคตแล้ว เพราะว่าเขาอยากให้ ให้ เอ่อ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปต่อได้นะคะ แล้วหัวใจของคุณล่ะคะที่มีต่อเขา หัวใจของคุณที่มีต่อเขา เหมือนกัน หัวใจของคุณก็เหมือนกัน คุณก็อยากไปต่อ คุณก็อยากพัฒนา แล้วก็สี่ถ้วย สี่ถ้วย ห้า ห้าไม้เท้า แล้วก็เก้าเหรียญ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาเนี่ยมันมันช่างย้อนแย้งกับเขาซะเหลือเกิน ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาคุณก็อยากไปต่อนะ แต่คุณเบื่อว่ามันมันไม่ตรงกันนะบางที บางทีการพูดการจาหรือบางทีการโต้โต้เถียงอะไรกันบางเรื่องเนี่ยเขาก็ดูมั่นใจตัวเองซะเหลือเกินน่ะเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองมากๆอ่ะ คุณจะต้องทำความเข้าใจเขาตรงนี้ คุณคุณมีความรู้สึกว่าไอ้การเป็นตัวของตัวเองของเขาเนี่ยมัน มันจะทำให้เลิกกันหรือเปล่า คุณแอบสงสัยอ่ะ คุณแอบสงสัยว่าจะต้องเลิกกันอีกอีกหรือเปล่า จะต้องเลิกกันหรือเปล่า เพราะว่าคุณน่าจะเคยผ่านความเสียใจ น่าจะเคยผ่านเรื่องที่มันเป็นความรักที่มัน toxic มาแล้วในชีวิต เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าเออสิ่งนี้มันก็ยัง ยังดูเหมือนว่ามันมันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณปรารถนา เขาคนเนี้ยยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่คนที่คุณปรารถนา เพราะคุณอาจจะปรารถนาคนที่ พูดแบบนี้เป็นแบบนี้แต่งตัวแบบนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่คนคนนี้คือคือออกหลุดแนวไปจากที่เขาเรียกสเปค อืม เขาหลุดแนวจากสเปคของคุณ พอสมควร พอสมควรนะคะ แต่ก็โอเคในความสัมพันธ์อ่ะ คุณน่าจะคิดมากกับเขาเยอะเลยนะเนี่ย คุณน่าจะคิดมากในความสัมพันธ์ แล้วก็คุณอาจจะเข้าไม่ถึงเขา ที่สำคัญที่สุดอะเข้าไม่ถึงตัวตนของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกแนวมากๆอะ เป็นคนที่แนวแนวไหนก็ดูกันไปแล้วกันว่าเขาจะเป็นแนวของเขามากๆเลยอะเขาจะสุดโต่งในในแบบของเขา นี่เป็นเป็นแบบนั้นเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ยังเข้าไม่ถึงแนวของเขา เข้าไม่ถึงอารมณ์ของเขา เข้าไม่ถึงเอ่อการเป็นตัวเองของเขาเท่าที่ควร แต่คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธ คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธในการที่จะคบหาดูใจกับเขานั่นเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ที่จะต้องเอ่อเรียนรู้ แม่หมอว่าคุณน่ะจะต้องเรียนรู้ส่วนเขาอะ เขาไม่ได้คิดอะไรอะเออเขาไม่ได้คิดอะไรกับ ในเรื่องของของเรื่องอื่นๆเลยอะบางบางทีเขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงว่าคุณเครียดด้วยซ้ำนะ คุณอาจจะไม่ได้บอกเขาว่าเออคุณกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบเนี้ยถ้าเกิดเขารู้เขาคงขำอะไรแบบนี้เลยนะเพราะเขาไม่เคยคิดเลยที่ไพ่ออกมาแต่ละใบอ่ะเขาไม่เคยคิดเลยแล้วพอพอแม่หมอมาถามว่าแล้วแล้วรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยคุณเท่านั้นเองที่แบบ ที่เหมือนแบบอ่อนไหวสั่นไหวในในสิ่งที่เขาเป็นบางทีเขาพูดมาเอ่อบางทีเขากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยคุณถามอะไรเขาไปเขาตอบว่าอืม เอออะไรอย่างเงี้ยคุณก็โกรธเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยว่าทำไมเขาเออทำไมเขาอืมแค่นี้เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่จริงๆเขาไม่รู้เขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้รังเกียจคำถามของคุณหรืออะไรเลยแต่บางทีด้วยด้วยอารมณ์ของเขาด้วยแนวของเขาด้วยความอาจจะเป็นคนที่ออกแนวติดๆหรือเปล่าไม่หมอไม่แน่ใจนะเขาถึงเขาเป็นแบบนั้นเขาพูดแบบ เขาอาจจะพูดไม่หวานเลยก็ว่าได้อะแต่เขาก็รักคุณ เขาก็รักคุณเขาก็ไม่มีใครหรอกแต่คุณก็เห็นถึงการ action ของเขานะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนั่นก็คือพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า ขี้ใจน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะขี้ใจน้อยหรือเปล่าไม่รู้มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมอีกสักห้าใบปิดคลิปอีกสักห้าใบละกัน The Star ระหว่างคุณกับเขา The Star Two of Coins แล้วก็หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ รา- ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือดาบ สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกระหว่างคุณกับเขาจะต้องมีการปรับจูนกันนะ จะต้องปรับความเข้าใจ The Devil คุณสองคนก็มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน มีความรักที่ ที่ดึงดูดกันนี่แหละ ด้วย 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 passion ด้วยทางกายภาพ ด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะ คุณจะต้องสร้างความเสถียรให้ได้ ปรับสมดุลให้ได้ว่าเออมันอาจจะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแน่นอน แต่คุณสองคนคุณเชื่อเถอะว่าคุณจะ เอ่อ เป็นเพื่อนร่วมทางกันได้ การเป็นเพื่อนร่วมทางเนี่ยก็คือการคบหาดูใจกันนั่นแหละ แต่มันมากกว่ากว่าคนรักคนอื่นๆที่คุณเคยคบมา เพราะเขาน่าจะเป็นทั้งเพื่อน น่าจะเป็นทั้งคนรักของคุณ แล้วก็ปรึกษาหารือกันได้ ปรึกษาหารือกันได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาเป็นอีกแนว คุณเป็นอีกแนวนึง ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรคุณสามารถใส่แนวของคุณเนี่ยช่วยเหลือเขาได้ โดยที่ไม่ ไม่ได้ทำให้ ให้ความต่างแนวกันเนี่ย มา มาเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวที่เป็นประเด็นในการเป็นอุปสรรคของความรักอะ แต่คุณจะใส่ความแตกต่างเนี่ยเข้าไปเกื้อหนุนกันได้ คุณสองคนเท่านั้นนะที่จะรู้ ความรักเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ตายตัว ความรักเป็นเรื่องที่ไม่ตายตัว ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันมากขนาดไหนอะ คุณจะเห็นว่าคนที่เขาแตกต่างกันมากๆ ทั้งด้านกายภาพ ทั้งด้านความรู้สึก ทั้งด้านอารมณ์ทุกอย่างเขาอยู่ด้วยกันได้เพราะการปรับจูนเข้าหากัน การเข้าใจ และก็มีความรักเป็นพื้นฐานอยู่ในนั้นด้วย คุณจะต้องเรียนรู้ในความรักครั้งนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเห็นถึงข้อดีข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละฝ่าย แล้วก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย ท้าทาย แต่มันไม่มี แม่หมอว่าความ toxic ของพวกคุณน้อยมากอะ ไปได้ ไปได้สวย ไปได้สวยนะคะ วันนี้ของขวัญที่จักรวาล ของขวัญที่จักรวาลมอบให้กับคุณคือเขานี่แหละ คุณก็ต้องเรียนรู้ของขวัญชิ้นนี้ต่อไป เขาก็น่าจะเรียนรู้แล้วเขาก็ เขาคิดไกลแล้วล่ะนะ สำหรับคุณน่ะ เขาคิดไปไกลแล้ว เขาจะบอกหรือไม่บอกไม่รู้ เขามีโปรเจกต์แล้วสำหรับคุณ ดังนั้น เอ่อ เข้าใจกันให้เยอะๆแล้วกันนะคะ ในวันนี้ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ